สงสัยไหมครับว่าชั้นแบบนี้คืออะไร
เออสงสัยเนี่ยไอแผ่นเนี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ครับสังเกตไหมครับ ปกติมันจะมีท่อน้ำเดนออกมาน้ำทิ้ง
น้ำทิ้ง
อาจจะ
น้ำทิ้งของเครื่องแอร์
วางไว้ในพื้นอะไรประมาณนี้ แต่หลังนี้จะไม่มี
เห็นบอกว่าช่างม่อนบอกว่าที่นี่จะไม่เหมือนคนอื่นมีความพิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันยังไงครับสวัสดีคร
ใช่ สวัสดีคัรับ
บ ไม่ได้อัปเดตกันมานานนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าบ้านในฝันที่กำลังสร้างคืบหน้าไปถึงไหนนะครับวันนี้จะพาไปดูการทำงานตกแต่งตอนนี้เริ่มเอาไฟเอาแสงสว่างเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ไปดูบันไดด้วยจะให้ช่างม่อนพาไปดูที่ต่างๆมีที่ไหนบ้างช่างม่อนจะพาไปดูจุดไหนบ้างครับ
ครับก็จะดูงานไฟนะครับ
งานไฟ
งานบันไดนะครับ งานห้องน้ำงานติดกระเบื้อง แล้วก็งานแอร์หลายๆอย่างที่เราจะเดินดูกันวันนี้
อัปเดตนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่การเก็บรายละเอียดเนื้อหารายละเอียดแล้วนะครับฝากติดตามดูเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
อยากจะคุยกับช่างม่อนเรื่องการติดหลอด แอล อี ดี ในบ้านนะครับก็สิ่งที่ผมร้องขอกับช่างม่อนไว้ก็คือเป็น แอล อี ดี เป็นเม็ดเม็ดเม็ดแต่ขอมองแล้วไม่เห็นเป็นเม็ดเป็นเส้นๆนะครับอันที่สองก็คือไม่เอาแบบนูนออกมาจากฝ้าขอให้เป็นเนื้อเดียวกับฝ้าเลยนะครับทั้งสว่างเห็นเป็นเส้นไม่ดูเป็นเม็ดแล้วก็เสมอฝ้าช่างม่อนทำอะไรบ้างอธิบายหน่อยครับ
ครับ ตอนนี้ก็ทำตามที่เจ้าของบ้านต้องการเลยนะครับ ไฟเส้นฝังฝ้าอยากให้มันดูแบบเรียบร้อยก็คือ เราต้องเตรียมหลุมไว้ตั้งแต่เราทำฝ้า มันจะมีความยุ่งยากนิดนึง แต่ก็เวลางานออกมาก็จะเนียบ
ถูกใจนะครับอันนี้เห็นเป็นเส้นแต่ว่ารู้สึกว่าฝ้าเฟอร์โครงเลยต้องทำพิเศษเลยใช่ไหม
ครับ อ่าตอนนี้ใช่ถ้าหลุมมันไปทางสูงของเส้นฝ้านะครับ
ต้องออกแบบ
เราสามารถตีเราเตอร์ได้เลย แต่ถ้าเป็นทางขวางแบบนี้นะครับ
อืม
มันต้องมาเสริมใช
อย่างฝั่งนี้ทางขวาง
่มันต้องมาเสริมครับ ใช้วิธีเสริม
ต้องเสริมต้องพิเศษลงไป
ใช่ใช่ครับ ใช่
อ่าเดี๋ยวเราเปิดไฟโชว์กันหน่อยอ่าโอ้โหเห็นไหม พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับไม่เห็นเป็นเม็ดเลยนะปกติ แอล อี ดี เราจะเห็นเป็นเม็ดแต่นี่ไม่เห็นเป็นเม็ดเรียบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยเป็นเส้นแสงแล้วตอนกลางคืนสวยมากขอแบบนี้ทั้งหลังเลยนะนะครับช่างม่อนก็เลยต้องดีไซน์อย่างนี้ให้ทั้งหลัง
เยอะมาก
โอเคครับเยอะมาก
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
มาดูไฟไฟบันไดนะครับ ที่จริงไฟบันไดนี่คุณต้อมซื้อมาตั้งแต่ก่อนทำบ้านเลยนะครับเหมือนเราคุยกันแรกๆเลย
เดี๋ยว ที่ผมร้องขอช่างม่อน
ใช่
ผมบอกว่าไฟบันไดบ้านเราเนี่ยช่างม่อนเคยทำมีประสบการณ์ทำไฟบันไดมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าขอแบบพิเศษหน่อยอยากให้เดินก้าวขั้นหนึ่งไฟติดขั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์ให้แต่ความยุ่งยากที่ช่างม่อนไม่เคยทำก็คือไฟแต่ละเส้นต้องเดินสายเฉพาะเพราะมันติดไม่พร้อมกันอ่ะช่างม่อนเล่าถึงกระบวนการความยุ่งยากที่ต้องทำและเตรียมงานให้ฟังหน่อย
อือฮึ ใช่ ครับ เขาเรียกว่าไฟงานบิวเนาะจะเข้ากับงานบิวนะครับหมายความว่าทำควบคู่กับงานบิวมันถึงจะเนียบมันถึงจะไม่เห็นเส้นไม่เห็นรางแบบนี้นะครับคือเราตั้งใจแบบว่าถ้าจะทำง่ายๆก็ทำได้เหมือนเอาไฟเส้นมาแปะเลยแบบนี้ก็ได้
แต่เอา อืม
แต่ว่ามันจะไม่เนียบเราก็เลยใช้วิธีเอา <coughs> รางไฟมาบังไว้เลยที่แสงมันสม่ำเสมอนะครับ
ก็จะมองไม่เห็นเส้น
ไม่ไม่เห็นใช่ใช่
แอลอี ดี ไม่เห็นเม็ด แอล อี ดี แต่เห็นแสงมันสะท้อนออกมาเป็นเลือนๆออกมา
ใช่ ใช่ครับ ครับเขาเรียกไฟนำทางเนาะเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าว่าจะเป็นยังไงแต่อาจจะยังยังไม่ได้ตั้งให้มันเซตเหมือน
ครับ อ่า อ่า
อย่างที่ใช้งานจริงๆ
กำลังเรียงเส้นเรียงสายอยู่
ใช่ใช่กำลังจัดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวให้มันดับก่อน
จัดอยู่ นะครับนี่ตามเก้าขั้นเลยนะครับเท่ไหมเท่ไหมไฟยังออกไม่เต็มที่นะ
ยังมีอะไรบางอยู่
เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังมีกระดาษบังมีนู่นมีนี่บังเรายังยังไม่เปิดโชว์เต็มที่นะครับก็ให้เรียงตามนั้นเดี๋ยวมาดูปุ่มนี้ไฮไลท์คือเซ็นเซอร์ครับนี่
ปิด ครับ
จะมีเซ็นเซอร์หัวท้ายนะครับตรงนี้เซ็นเซอร์หัวว่าพอเราเดินผ่านเซ็นเซอร์นี้ปั๊บไฟก็ติดปั๊บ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 ขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ปลายบันไดอีกบอกว่าเราเดินสุดแล้ว ไฟก็จะเริ่มดับแต่พอเราเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับเซ็นเซอร์ข้างบนจับได้ก่อนไฟบันไดก็จะจากข้างบนไล่มาป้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 าลงมาขั้นข้างล่างข้างล่างนี่จะติดสุดท้ายเป็นตามจังหวะก้าวลงของผู้เดินอันนี้เท่มากๆใจมากเดี๋ยวไปดูความยุ่งยากเดี๋ยวให้ดูเคล็ดลับ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้มันดับแล้วก็เดี๋ยวคุณต้อมเดินเดินดูกัน
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเคล็ดลับนี่ความยุ่งยากมาดูมาดูมาดู
ว่ามันจะ
นี่นี่ครับเปิดหมดนี่สายไฟทุกขั้นบันไดหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นทุกขั้นบันไดเลยนะครับแล้วก็ใช้
ยังต้องเก็บ นี่เดี๋ยวยังต้องเก็บงานอีกนะครับเดี๋ยวจะมีตู้แล้วก็มันจะเก็บ
อ่าไอ้นี่ยังไม่สวยเดี๋ยวเก็บงานอีกทีนะวันนี้เปิดเผยหมดก่อน
อันนี้ทดลองก่อน
ก็เป็นนวัตกรรมนะครับโจทย์ที่สองนะครับบันไดที่เคยร้องขอไว้ตอนนู้นในคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคุยกับน้องปูว่าไม่เอาเลยไม้จริงขอเป็นเสมือนไม้ใกล้เคียงไม้แต่ไม่เอาไม้จริงเพราะไม่ชอบใช้ไม้จริงนะครับก็เลยขอช่างม่อนช่วยดีไซน์บันไดที่ไม่ใช้ไม้จริง
ใช่ ครับ
ช่างม่อนทำยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็คือโจทย์ตั้งแต่แรกเนาะที่เจ้าของบ้านต้อมไม่ชอบไม้จริงอันนี้คือโจทย์มาให้ผมคิดละผมก็เลยคิดว่าเออทำยังไงมันถึงจะเนี้ยบก็เลยใช้วิธีเอาทำไม้อัดเหมือนงานบิวแล้วก็ติดผิวลามิเนตแล้วก็ใช้ไม้ให้น้อยที่สุด
อืม
ไม้มาแปะปิดหน้าเพื่อหลอกว่าให้มันหนาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่าอันไหนไม้จริงไม้เทียมมันจะดูคล้ายๆกันเลย
อืม อันนี้เสร็จแล้วแต่ช่างปิดให้ผมทำไมครับเนี่ยทำไมต้องเอาแผ่นมาปิด
อันนี้ปิดเพื่อรักษาผิวนะครับเราทำเสร็จเราก็ต้องปิดไว้เพื่อไม่ให้หน้ามันลาย
อ่า
รักษาเหยียบไปแล้วมันจะเสียหายใช่
นี่ก็ถ้าปิดให้อ่าเปิดโชว์หน่อยอ่าไม่จริง
อันนี้อันนี้ปิดสองชั้นเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือที่เสร็จแล้วนะครับ
นี่
แต่ยังสีนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวโป๊รู ดูแยกนะครับอันนี้คือไม้เทียมอันนี้คือไม้จริงว่าเหมือนกันไหม
เนี่ยเหมือนมากเลยผมนึกว่าอันเดียวกันเลยนะมาดูนึกว่าอันเดียวกันเลย
<laughs> ครับ อันนี้เราก็จะหลอกแล้วก็จะมีฝัง
อ่า
ไฟอยู่ข้างล่างใช
ฝังไฟไว้หลายเส้นนะครับ
่ นี่ผมก็จะมีสองชั้นนะครับมีทั้งไม้มีทั้งกระดาษ
อ่าหนา
เดี๋ยวอะไรหล่นใส่แล้วมันกลัวมันทะลุ
ครับ
กลัวมันเสียหายครับ
ก็ปิดผิวหน้าสองชั้นทั้งกระดาษและก็ไม้อัด
ก็ปิดสองชั้นใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับป่ะเดินกันอ่ะปิดก่อน
ครับผม ครับ
รักษาไม้ไว้ก่อน
โอเค
นะครับ
ราวบันไดนี้ก็จะเป็น temper นะครับแล้วก็มีสแตนเลสเป็นราวจับข้างบนสแตนเลสบางๆเล็กๆ
กระจกจะทำยังไงให้มันได้สัดส่วนเราวัดกันยังไง
การสั่งกระจกนะครับเราต้องมีแบบไม้อัดแล้วก็ส่งโรงงานให้เขาตัดตามแบบเราเราต้องทำแบบตามที่เราอยากได้เอียงเท่าไหร่ความสูงเท่าไหร่แบบนี้นะครับ
อ่า อ่าก็แปลว่าช่างม่อนก็ต้องขึ้นไม้อัดเสมือนกระจกก่อน
ใช่ครับใช่
ขึ้นรูปแบบก่อนแล้วค่อยส่งไปให้โรงงานตัด
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็จะได้เห็นภาพว่าราวบันไดอยู่ระดับความสูงไหนให้เรียบร้อย
ใช่ ใช่ใช่ก็เห็นภาพก่อนเลยครับว่ากระจกเราจะอยู่แบบไหน
โอเค ครับ โอเค ตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในห้องน้ำของน้องของขวัญเป็นยังไงบ้างช่างม่อนอธิบายหน่อยงานที่มอบหมายไว้
งานติดกระเบื้องเนาะเหมือนงานติดกระเบื้องเราจะเข้า สี่สิบห้า ทุกทุกจุดนะครับนอกจากว่าตัวไหนที่ปิดขอบแล้วแล้วก็จะเป็นขอบสแตนเลสครับ
อันนี้ยากนะพี่ๆครับเพื่อนๆครับปกติจะเป็นขอบพลาสติกเนาะหรือขอบอลูมิเนียมอะไรก็ว่าไป
ครับใช่ใช่อันนั้นงานจะไวใช่
แต่นี้ต้องเอากระเบื้องมาแล้วเฉือนสี่สิบห้าแล้วประกบกัน
ใช่
หรูเลยนะครับใช้คำว่าหรูเลย
กระเบื้องแพงครับต้องทำให้มันหรู
อ่ากระเบื้องก็ของดี
มูลค่ามันก็จะสูง
ครับอันนี้แบ่งเป็นสองห้องนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นชักโครกห้องขับถ่ายพื้นที่แห้งนะครับก็นั่งหันหลังนะครับแสงเข้ามาอากาศระบายนะครับ
อันนี้ อันนี้ที่ผมยังไม่ติดก็คือผมรอให้อลูมิเนียมมาติดก่อนครับเพราะว่ากลัวเขาเหยียบ
อ่า
ก็รอรอให้เขามาติดอันนี้ก่อนที่จริงติดได้เลยนะครับเนี่ย
อ่า แต่เรายังไม่ใส่เพราะเรากลัวเครื่องไม้เครื่องมือเออสุขภัณฑ์เราเป็นเสียเราก็เลยให้เขาทำข้างนอกให้เสร็จก่อน
รออลูมิเนียมใช่ ใช่ใช่ใช่กลัวเขาเหยียบกลัวเขาเหยียบกลัวทำ ต้องทำเนียมก่อนแต่ตัวไหนที่มันสามารถติดได้ก็ติดได้ครับ
อ่าคือจริงๆเราพร้อมแล้วแต่ว่าเรากลัวของเราช้ำ
ที่มันไม่เกะกะใช่ใช่ เหมือนอ่างเหมือนกันนี่ที่จริงผมติดได้แล้วนี่แต่ก็รอ
อ่า
รอให้เขามาใส่ก่อนกลัวเขาเหยียบแล้วมันถลอกมันเปื้อนนะครับ
ครับ อย่างอันนี้พอติดได้ติดไปก่อน
ใช่อันไหนติดก่อนได้ติด
อ่า
ครับ
คือห้องพร้อมแล้วนะครับในการติดนะครับอ่ะดูอ่างอาบน้ำนี่ช่างม่อนทำไฟเส้นให้ด้วย
ใช่ ที่อาบน้ำใช่ตัวนี้
ไอ้ที่ที่ยืนอาบ
ห้อง อันนี้คือ rain shower นะครับก็จะห่อไว้ให้หมดเพราะว่ากลัวถลอกรักษาด้วยแล้วก็มีชั้นสงสัยไหมครับว่าชั้นแบบนี้คืออะไร
ครับ เออ สงสัยเนี่ยไอ้แผ่นเนี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ครับอันนี้คือตัวอย่างของเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบที่จะเอาไปตัดหินแกรนิตหินแกรนิตครับ
กระจก ออร์แกนิก
หินแกรนิตก็จะมาวางนี่ผมทำแบบแข็งแรงนะครับก็คือใช้อลูมิเนียมมาแล้วก็จะเก็บสีขาวเพราะชั้นมันจะเป็นสีขาวมันก็จะเนียบเข้ากันแล้วก็รูดซิลิโคนเลยก็จะเห็นเป็นสีขาวกลืนกันกับแกรนิตแต่แข็งแรง
ครับ อืม
ก็จะเป็นชั้นวางของแต่ห้องนี้จะไม่มีไฟเพราะว่าในแบบไม่มีไฟที่นั่ง
นี่ที่นั่งอาบน้ำ
ที่นั่งได้ประมาณนี้ครับเพราะว่า
เออ
temper เปิดมาฝั่งนี้มันจะห่างอยู่ประมาณสักห้าเซน
อ่าก็เป็นผู้หญิงนะครับนั่ง
ก็ผู้หญิงได้
นั่งอาบได้นี่ผมตัวใหญ่นะยังนั่งได้เลยนะแล้วที่สำคัญคือไอ้ตัวรูระบายน้ำแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ช่างม่อนย้ายมาอยู่ใต้นี้ให้ทำให้ไม่เกะกะนะครับทำให้น้ำทิ้งมันลงตรงนี้แล้วมองไม่เห็นด้วยเป็นการบังสายตานะครับผัดมามาดูนะครับนี่หลอดไฟนี่ทำยากไหมตัวนี้
<laughs> ครับ ครับ อันนี้เป็นไฟ ระบบสัมผัสเนาะ หลังนี้ใช้ทุกจุดเลย ใช้ดีครับตัวนี้มันยังมีถุงห่ออยู่
อ่าแปะนิ้วนิดนึงครับเนี่ยเป็นระบบสัมผัส
ก็อาจจะสัมผัสใช่ สัมผัสใช้ได้ดีครับใช้ได้ดี
เป็น ไอ โอ ที นะครับแล้วเราสามารถจะจูนกับมือถือบ้านทั้งหลังใช้มือถือสั่งงานเปิดไฟห้องน้ำปิดไฟห้องน้ำตั้งเวลาเปิดปิดห้องน้ำได้หมดเลยนะครับโอเคมีอะไรโชว์อีกครับช่างม่อน
ครับ มาดูระเบียงกันไหมครับ
มา
ตัวนี้กระเบื้องก็ติดระเบียงเสร็จแล้วนะครับก็
อือฮึ
ฝั่งนี้มันจะเอียงอยู่ประมาณห้าเซนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันรับน้ำเต็มๆก็เลยไม่อยากให้น้ำมันขังปกติจะหนึ่งต่อสองร้อย
แล้วก็รูน้ำทิ้งปกติรูเดียวหรือสองรู
รูน้ำทิ้ง อันนี้ปกติก็จะใส่รูเดียวแต่ผมทำให้สองรูเลย
แต่ ให้มันทิ้งไวขึ้น
ใช่ก็เทลงสองข้างครับ
เพราะ ครับมาเรื่องแอร์นะครับก็เป็นการประสานงานนะครับระหว่างช่างก่อสร้างกับช่างแอร์เราใช้ร้านแอร์คืออาทิตย์แอร์แอร์ที่เราใช้ก็คือ Star Air นะครับแล้วก็ประสานงานกับช่างม่อนช่างม่อนจะคนดีลครับว่าช่างแอร์จะเข้ามาเมื่อไหร่จังหวะไหนทำอะไรแล้วก็มาวัดตำแหน่งก่อนแล้วก็ดูเรื่องลายท่อน้ำทิ้งเพราะว่าช่างม่อนบอกว่าบ้านผมเนี่ยไม่อยากให้มีท่อน้ำทิ้งออกมาเป็นคราบๆอยากให้มันเข้าระบบให้หมดดีลอะไรกันไว้บ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช่ ก็คือตาม step งานที่เราวางไว้ช่างก็ก็จะมาติดฟอยล์ร้อนแล้วก็มาเก็บท่อแต่ว่าสังเกตไหมครับปกติมันจะมีท่อน้ำเดนออกมาน้ำทิ้งอาจจะ
อืม น้ำทิ้ง น้ำทิ้งของเครื่องแอร์
วางไว้ในพื้นอะไรประมาณนี้แต่หลังนี้จะไม่มีเพราะว่าเราคุยกับช่างแอร์แล้วว่าไม่อยากให้เห็นและก็ไม่อยากให้มันออกมานอกบ้าน
อ่า อ่า
ก็จะจอยเข้าไปในท่อน้ำทิ้งของในตัวบ้านเลยในช่องชาร์ปนะครับเราก็จะมาวางแผนกันอาจจะมาคุยกันแนะนำกันว่าบางทีช่างเขาก็จะแนะนำเออเอาไปทางนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็คุยกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
ครับ ตั้งแต่การดีไซน์เลยนะครับตั้งแต่การก่อสร้างเพราะว่าท่อน้ำแอร์ทุกอันก็จะมีท่อน้ำทิ้งโดยเฉพาะเหมือนกับห้องน้ำทุกอันเพราะฉะนั้นจะไม่มีท่อออกมาปูดให้ไม่สวยงามแล้วก็ตำแหน่งวางแอร์ก็จะคุยกันไว้ก่อน
ครับ ใช่ ครับ
นะครับเอามาวางไว้มุมนี้เพราะว่าเสียงไม่รบกวนที่โล่งอากาศถ่ายเทดีก็เลยมาวางตำแหน่งแอร์ตรงนี้นะครับอ้าวมีจุดสงสัยครับว่าเครื่องทำน้ำอุ่นปกติจะอยู่ในห้องน้ำแล้วช่างม่อนแนะนำเอามาไว้ข้างนอกแล้วก็มาทำอะไรกับมันเนี่ยมันมีมีตู้อะไรครอบมันคืออะไรครับ
ครับ อันนี้คือตอนแรกมันจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นอ่าเครื่องทำน้ำอุ่นเราจะเอาไว้ในห้องน้ำ
น้ำร้อนเออเครื่องทำน้ำร้อน อืม อืม
แล้วก็จะอยู่ข้าง rain shower
อืม
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องทำน้ำร้อนขั้นตอนมันก็จะเยอะขึ้นต่อท่อเยอะขึ้นมีท่อน้ำร้อนท่อน้ำเย็นทีนี้เขาดีไซน์ห้องน้ำมาแล้วเขาไม่มีตำแหน่งที่จะวางเครื่องทำน้ำร้อนถ้าวางแล้วมันจะเกะกะแล้วมันไม่สวยงามผมก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอกเพราะว่าเครื่องทำน้ำร้อนมันตั้งปุ๊บเราก็ไม่ต้องไปแตะอะไรมันเลยมันก็จะต้มน้ำตลอดผมก็เลยดึงออกมาไว้ข้างหลังข้างนอกแทนเพื่อห้องน้ำจะได้ดูเรียบสวยงามครับ
อืม ครับ เออแต่ผมคุยไม่ไม่เคยคุยว่าจะมีกล่องอะไรทำไมทำทำเพิ่มให้เนี่ย
อ๋อตัวนี้ก็ทำกันฝนครับกลัวฝนสาดผมก็ทำให้เลยเพราะว่ากลัวอันตรายเนาะดีไซน์เป็นพาร์ทวูดนะครับกันน้ำด้วยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเก็บสีไปก็กลืนกันเลยกับผิวตัวบ้านครับ
กลืนนะครับอ่าต่อมาครับห้องนี้เป็นห้องของน้องของขวัญนะครับแอร์ที่ใช้เป็นแอร์แขวนนะครับไม่ได้เป็นแอร์ฝังเอ่อแล้วแต่ก็เหมือนเดิมครับไม่อยากให้มีท่อน้ำช่างม่อนดีไซน์ยังไงคุยกันยังไง
คุยกันว่าถ้าติดคอยเย็นนะมันก็จะมีท่อที่เรา เดินท่อ
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำแล้วก็จะมีตัวฝาครอบบังนะครับ
อ่าปิด
เขาอาจจะตรงไปทางนู้นหรือขึ้นทะลุฝ้าแต่ผมบอกไม่อยากให้เห็นเลยก็เราก็เลยปาดปาดท่อตัวนี้ไปฝากกับท่อน้ำทิ้งของ
อ่า ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเลยเก็บรายละเอียดไม่เห็นเลย
คราวนี้ความยากของเขาเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องระบุก่อนว่าแอร์ตัวไหนชนิดไหน
ครับใช่
ไซส์กว้างยาวเท่าไหร่
ใช่
แล้วก็มาวัดตำแหน่งวางให้เรียบร้อยแล้วก็กำหนดจุดวางท่อน้ำลายสายเดินให้หมดแล้วก็ผนังฉาบปิดเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องจัดหาแอร์ก่อนจัดหาชนิดแอร์ก่อน
ใช่ ใช่ ครับ ต้องรู้ก่อน
ขนาดแอร์ก่อนรู้หมดทุกอย่างก่อนเราถึงจะเห็นภาพนี้ออกมาได้พอเวลาแอร์ใส่เข้าไปเนาะจะไม่เห็นอะไรเลยปิดมิดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับถ้าเราวางแผนดีๆเราสามารถเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับแล้วก็หาผู้รับเหมาที่ลงรายละเอียดกับเราได้ไฟที่เป็นตำแหน่งกลางห้องนะครับของห้องนอนมันจะมีไฟสี่มุมเนาะแต่ไฟที่ทำให้มันสวยนะครับเป็นไฟกลางห้องนี่ตัวนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับ
ใช่ ครับ อันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังนะครับ
อ่า
การเลือกไฟนะครับคือผมเวลาผมทำตำแหน่งไฟผมก็จะถามคุณต้อมก่อนว่าอันนี้จะเป็นไฟห้อยหรือดาวไลท์ตัวไหนที่เป็นไฟห้อยผมก็จะลองไม้ไว้นะครับ
อ่า
อาจจะเห็นตอน อี พี สามหรือเปล่า
อ่า
นะตอนที่เราลองไม้ไว้แต่ถ้าเป็น
ถ้าไม่ลองมันจะเป็นยังไง
ถ้าไม่ลองมันอาจจะหลุดในอนาคตเพราะว่าเราเปิดประตูเนาะ
มีแตกมีร้าวมีกระสั่นกระเทือน
มัน มันมันหล่นครับมันมันมันหลุดมันหลุดใช่มันจะรับน้ำหนักไม่ได้เพราะมันเป็นยิปซัม
มันรับหนักไม่ได้ อืม อ่า
เราก็ต้องเอาไม้มาลอง
เสริมความแข็งแรงรับน้ำหนักให้มัน
นี่เหมือนเหมือนแบบนี้ครับนี่เราไม่รู้ว่าจะเลือกมาใหญ่แค่ไหนเราก็เลยต้องลองไม้ไว้ก่อน
อ่า
ถ้าเราไม่ลองยิ่งแบบนี้นี่ไปไม่รอดเลยเพราะมันหนัก
มันหนัก
มันมีน้ำหนักเยอะใช่แต่ถ้าเรา
ไม่ไหวครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเช็คก่อน
ใช่แต่ถ้าลองไม้แล้วมาเปลี่ยนเป็นดาวไลท์อันนั้นยากเลยนะ
อ่า
<laughs> แล้วมันจะเจาะยากเพราะเรามันลองไม้ข้างบน
อ่าอ่า
เราไม่สามารถไปถอดได้เพราะมันเป็นชั้นสอง
อ๋อ ก็ต้องเลยรู้ว่าชนิดของหลอดชนิดอะไรวางไว้เพื่ออะไรแล้วก็ขนาดน้ำหนักต้องเตรียมไว้
ใช่ถ้าเลือก ใช่ ใช่แล้วก็กำหนดแล้วเราอย่าเปลี่ยนแปลง
ครับ สีฟ้าเหลืองสายไฟสีฟ้าเหลืองคืออะไรครับ
ครับ อันนี้ตัวจับควันนะครับเป็นไฟเซ็นเซอร์ควัน
อ่า อ่าทำเหมือนโรงพยาบาลเลยนะ
ใช่ใช่
มีจับไฟไหม้จับควันจับอะไร
ครับ
มีเซ็นเซอร์ร้องไปที่ห้อง
ใช่
alarm ของใต้บันไดหมดเลยแล้วก็ไฟทั้งหลังเหมือนเดิมนะครับใช้อัตโนมัติหมดแล้วก็ใช้ผ่าน
ใช่ครับ
ไอ โอ ที หมดนะครับ
ครับ
ไฟก็เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนแสงได้มีรีโมทเฉพาะส่วนตัวนะครับได้หมดโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
อันนี้ดีไซน์นะครับเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ในบ้านผมเนี่ยจะมีสะพานทางเชื่อมนะครับเป็นทางเชื่อมระหว่างห้องน้องของขวัญกับห้องน้องอื่นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องลมให้ลมผ่านนะครับก็จะทำให้ได้แสงเข้ามาในบ้านได้ต้นไม้มาอยู่กลางบ้านแล้วก็ลมผ่านส่วนห้องน้องก็ได้ความเป็นอิสระมากขึ้นนะครับเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วดูกันนะครับ
ตอนนี้ก็ขั้นตอนการติดกระเบื้องครับอันนี้ก็ติดตั้งแต่เมื่อวาน
อ่า ถามหน่อยครับกระบวนการติดกระเบื้องของทางเชื่อมเป็นยังไงช่างม่อนอธิบายหน่อยครับ
ผมจะไล่จากกลางลิฟต์ออกมาครับเนี่ยไล่จากกลางลิฟต์เลยเวลาตัวนำทางครับแล้วก็ไล่ออกไปให้มันเป็นเต็มแผ่นเวลาออกจากลิฟต์
ทำไมถึงไล่จากกลางไปหาขอบครับ
มันจะ center ของสายตามันจะอยู่ที่ตรงนี้จะดูสวยงามแล้วทีนี้ก็เศษไม่เยอะก็เลยอ่ะเอาเอาตัวนี้ไปเลยแล้วดูสวยใช่ใช่
ลดเศษลดกระบวนการลดขั้นตอนเอ้ยไม่ใช่ลดขั้นตอนกระบวนการขั้นตอนเหมือนเดิมแต่ว่าลดเศษอ่ะต่อไปครับอ่ะ
มันดูแบบ ดูแบบโอเคกว่าใช่
คราวนี้พื้นเนี่ยความสูงของช่างม่อนดีไซน์ไว้ไม่เท่ากันแต่โจทย์ของผมก็คือว่าขอให้พื้นบ้านเรียบที่สุดเท่าที่ทำได้
ครับ ครับ อ่า ครับครับตอนแรกเราคุยกันว่าจะติดกระเบื้องทั้งหมดเนาะถ้าติดกระเบื้องทั้งหมดก็ง่ายเลยก็เสมอกันเลยแต่ตอนนี้มันวัสดุมันต่างกันนะครับที่เราเคยคุยกันตั้งแต่
อ่า
อี พี แรกเลย
อ่าความหนามันไม่เท่ากัน
ใช่ความหนาไม่เท่ากันเราก็ต้องปรับพื้นตัวนี้ให้สูงเพราะตัวนี้มันบางพื้นไวนิลตัวนี้มันมันบางนะครับ
บางกว่ากระเบื้องอืม
เราก็ต้อง step เทไม่เท่ากันทีนี้เวลาจบงานก็คือพอทำเสร็จนะครับอันนี้มันก็จะมีตัวเบรกก็จะมีตัวเบรกมีสองแบบจะทำแบบนี้อ่า
ครับ
หรือเป็นแบบสองทางแบบนี้ก็ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่เห็นไหม ค่อนข้างเสมอเลยเห็นไหมครับตัวนี้เป็น
ครับ
เอส พี ซี ตรงนี้คือกระเบื้องแต่มันเชื่อมต่อกันโดยนี่ตัวจบเห็นไหมครับ
ใช่ ใช่ มันก็จะมีตัวจบ
นี่พื้นมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับมีร่อง
มันมีสองแบบ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งแบบโค้งๆก็มีนะครับแบบโค้งก็มี
อ่า อันนี้คือ
จริงๆมันมีสามแบบ
อันนี้เขาเรียกว่าจบสองทาง
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมหนาไม่เท่ากันเนาะอันนี้คือจบทางเดียวคือมีมุมใดมุมหนึ่งปิดไว้อย่างนี้
อันนี้จบทางเดียว จบใช่ ใช่เราจะอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยแบบนี้ครับเราต้องทำสองทางมาปิดมันมันเป็นฟัน
ครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้จะเข้าลงร่องกับปูนตัวนี้ทับกับวัสดุกระเบื้องตรงนี้ทับวัสดุ
ใช่
เอส พี ซี จะทำให้เรียบเสมอเป็นเทคนิคที่ดีมาก
แล้วก็จะมี ที่เก็บเลย
ขอบคุณครับ จะมาดูการติดกระจกห้องของอลิสช่างม่อนอธิบายเลยครับกระบวนการการติดกระจก
อันนี้เอามาเทียบให้ดูว่าตำแหน่งแบบนี้พอไหมเพราะว่าคนเรามันความสูงไม่เท่ากันเนาะ
ครับ
อาจจะน้องเขาชอบส่องให้มันเต็มตัวไหมหรือจะให้เห็นครึ่งตัวแบบนี้ครับก็เลยเอามาทาบให้ดูแล้วก็จะเอาหลอดไฟมาเทียบให้ดูว่าเออตรงนี้ตำแหน่งแบบนี้ไฟก็จะอยู่ตำแหน่งนี้
เลเซอร์เส้นๆเขียวๆนี่คืออะไร
อันนี้เลเซอร์จับระดับนะครับโอเคไหมคุณต้อมว่าโอเคไหมครับจะได้ส่องมาล้างหน้าแปรงฟันก็จะเห็นแบบเกือบครึ่งตัวเลย
โอ โอเคครับโอเค
เกินครึ่งตัวอยู่นะ
การเจาะครับช่างม่อนว่าเราจะเจาะเห็นบอกว่าช่างม่อนบอกว่าที่นี่จะไม่เหมือนคนอื่นมีความพิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันยังไงครับกับการเจาะติดตั้งอุปกรณ์
ครับ ใช่ การเจาะอุปกรณ์ที่ที่จะยึดบนกระเบื้องนะครับเราจะใช้ดอกใหม่เพราะเราจะรักษากระเบื้องเราจะไม่ใช้วิธีกระแทกแบบใช้แรงหรือใช้ดอกสว่านที่แบบเก่าๆแบบนี้ครับมันจะทำให้แบบกระเบื้องมันแตก
อ่ะแล้วไอ้ดอกนี้คนอื่นเขาไม่ใช้มันแพงหรือยังไงทำไมคนอื่นเขาใช้ดอกเก่ากัน
กระเทาะ ไอ้ดอกนี้ ต่อดอกนะครับก็ตกร้อยกว่าบาท
ต่อดอกร้อยกว่าบาทเจาะได้กี่ครั้ง
ใช่ สองครั้งสองรูสองรูก็หมดแล้วเนี่ยใช่เพราะกระเบื้องเรามันแข็ง
สองครั้งสองรู งี้คนอื่นเขาก็จะไม่กล้าลงทุนเลยดิ
เราจะค่อยๆเจาะ ใช่มันมันบางคนเขาก็ใช้วิธีเจาะเจาะยังไงก็ได้เขาไม่สนใจว่ากระเบื้องมันจะเป็นอะไรแต่เราแต่เราใช่เพราะกระเบื้องเรามันแพงแผ่นหนึ่งมันก็เกือบพันนะเนาะ
ครับ แต่ถ้ามันพลาดมากระเบื้องมันแตกแล้วมันซ่อมแพงกว่า ครับ อ่า
<laughs> เราก็เลยรักษาให้ก็เลยต้องซื้อใหม่ตลอดครับจะบอกช่างตลอดว่าให้เอาตัวใหม่มาเจาะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากเอาของดีมาให้เครื่องมือก็ต้องดีตามลงทุนกับอุปกรณ์ในบ้านหลังนี้มหาศาลอยู่นะเยอะเลยนะครับ
<laughs> เราไม่ได้ทำ
อันนี้คือช่างชาตรีนะครับอ่ะ
งานงานพวกไอ้อันนี้อันนี้
อ่าคนตรวจบ้านของผมอธิบายหน่อย อ่าพูดเลยตรวจอะไรกันบ้างอ่ะเป็นยังไงต้องต่อไปนี้ต้องไปตรวจทุกดอกที่เขาเจาะแล้วนะเนี่ยฮะช่างชาตรีตรวจอะไรให้ผมบ้างเล่าให้ฟังหน่อยแต่ละวันแต่ละวัน
อ๋อ ตัวนี้หมดแถมมาป่ะจ๊ะน็อตบ่มีป่ะ
แต่ละวันเหรอก็จะมีงานงานติดกระเบื้องนะครับ
เอา
งาน
อ่ะพูดเลยตรวจงานติดกระเบื้องตรวจอะไรบ้างอธิบายโดยรายละเอียดสิ
สรุปแล้วมีแต่ตัวนี้มาให้
ก็ดูดูรอยรอยต่อแล้วก็การการติดกาวของกระเบื้องแต่ละแผ่นนะครับก็จะติดจนเต็มเต็มเต็มแผ่นแต่ละแผ่นนะครับเดี๋ยวก็ดูรอยต่อด้วยของกระเบื้องแต่ละแผ่น
อืม ตรวจลายแผ่นเลยเหรอวะ อ่ะตรวจทุกอันอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นคนที่ตรวจงานนะครับผมเป็นคนชื่นชมอย่างเดียวนะครับ อ่ะเรียบร้อยป่ะไปห้องถัดไป อันนี้ก็น้องปูนะครับเขาเลือกโคมระย้าใหญ่มากสวยมากยาวมากนะครับมาใส่ให้ช่างม่อนตรงนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยตรงนี้มันเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าเราติดโคมตรงนี้เพิ่มก็เห็นไอ้ตั้งนั่งร้านขึ้นมาเนี่ยมันเพราะอะไรครับยังไง
ตัวนี้มันที่เราซื้อมามันฐานมันจะแปดสิบเซนนะครับแล้วความยาวของไฟนี่จะสามเมตรเพราะว่าเป็นไฟโชว์ตรงบันไดนะครับก็เลยจะให้มันสูงหน่อยมันหนักมันก็ต้องใช้นั่งร้านเพื่อเอาคนขึ้นไปเหยียบนะครับต้องสามคนยกเลยตัวนี้
ย้อยอืม ต้องตั้งใหม่อีกรอบนึง
ใช่ต้องตั้งนั่งร้านใหม่แล้วก็ยกขึ้นสามคนติดตั้งทีนี้ปัญหามันก็มีปัญหาของอะไหล่พวกนี้เนี่ยมันมันแถมน็อตมาแต่น็อตมันไม่สามารถขันได้ก็ต้องไปหาอะไหล่มาเพิ่มตอนติดตั้งเสร็จโอ้น้ำหนักหนักมากครับสามคนยกเลยนะครับ
แล้ว น้ำหนักแล้วครับ สามคนยกแล้วไอ้ไอ้ฝ้าข้างบนมันไหวเหรอ
ใช่อันนี้อันนี้ยังไม่ปล่อยส่วนตัวนั้นต้องต้องไปลองไม้ใหม่นะครับ
ทำใหม่
ใช่เพราะว่า
เพิ่มความแข็งแรงใหม่
เพราะว่าไม้ตัวนี้มันเป็นชั้นสามครับมีช่อง service ปีนขึ้นไปได้แต่ถ้าเป็นชั้นสองเนี่ยก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าต้องได้ปาดฝ้านะ
อืม ครับ อ่า
เวลาเลือกไฟมาก็ต้องดูดูว่าเราเตรียมไว้แค่ไหนอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็โอเคตัวนี้ก็สวยงาม
ครับ อ่า บอกไว้ก่อนนะครับเจ้าของบ้านกับผู้รับเหมาต้องคุยกันนะครับว่าจะเอาไฟประมาณไหนน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ถ้าเลือกให้เสร็จไว้ก่อนก็จะได้เตรียมพื้นผิวตั้งแต่ทีแรกเลยแต่ถ้ามาเพิ่มทีหลังปรับขนาดทีหลังเนี่ยช่างเขาก็ต้องมีกระบวนการเพิ่มขึ้นซึ่งก็ช่างน่ารักช่างดีเขาก็พร้อมปรับแก้ให้ถูกใจเจ้าของบ้านมากที่สุดนะครับแต่ถ้าช่างเขาไม่ละเอียดกับเราเขาก็ขอบวกนั่นบวกนี่เพราะฉะนั้นอยากให้
ครับ
save ค่าใช้จ่ายหรืองานเรียบร้อยแต่ทีแรกคุยพวกไอ้พวกนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับโดยเฉพาะของที่มันหนักใหญ่คุยไว้ก่อนเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็อีกเคสหนึ่งครับตัวอย่างบ้านก็คือว่าเราเอาโคมระย้ามาใส่เมื่อกี้แล้วนะครับเอาโคมใหญ่มาใส่น้ำหนักมากมาใส่ทางช่างมีคำแนะนำยังไงเห็นตอนแรกตั้งพื้นที่ไว้ตรงนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนอธิบายกระบวนการตรงนี้ให้ฟังหน่อยที่เราได้แก้ไขช่วย
ตอนตอนแรกที่เราคุยกันนะครับที่คุณต้อมบอกว่าเอ้ยอยากมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้แล้วก็จะมีไฟห้อยตรงนี้ประมาณสักสองสามหลอดที่มันห้อยสลับกันนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้ก็คือจินตนาการของผมก็คือเออเดี๋ยวลองไม้ไว้แล้วก็ปล่อยสายไว้ <laughs> แต่ทีนี้พอไปเลือกโคมไฟมาแต่ก็หรูดีนะครับแต่มันไม่สามารถมาใส่ตรงนี้ได้เพราะมันติดแอร์
ผมก็จินตนาการแบบเดียวกับช่างม่อนนะ อ่า
เราก็เลยแนะนำว่าเอ้ยย้ายมาอยู่ตรงกลางแอร์ซะมันจะได้ balance แต่โต๊ะกินข้าวก็ต้องได้ย้ายตามแล้ว
ย้ายตามเลยเหรอ
และย้ายตามครับแล้วก็ผมก็ต้องปีนขึ้นไปลองไม้ <laughs> เพิ่มเพราะว่าฐานมันใหญ่มันมันจะรับน้ำหนักไม่ได้ที่ผมลองไม้ไว้เล็กๆประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบแต่ตอนนี้มันเม็ดคูณเม็ดยี่สิบก็เลยต้องได้ลองไม้ใหม่เพื่อรับน้ำหนักเยอะขึ้นก็ต้องปีนขึ้นไปข้างบน
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ผม
แต่ก็ด้วยความ
อธิบายกับผู้ชมนะผมไม่รู้มาก่อนเลยนะผมก็ยังจินตนาการเหมือนกันผมเพิ่งเห็นหลอดไฟวันนี้เหมือนกันผมเข้าใจว่าผมจะได้นั่งโต๊ะกินข้าวตรงนี้เราดีไซน์โต๊ะไว้อย่างนี้แต่พอโคมไฟปั๊บมาอย่างนี้ชีวิตเราเปลี่ยนเลยโต๊ะกินข้าวเราย้ายมาตรงนี้ตอนแรกว่าตรงนี้จะเป็นโล่งๆ
แต่ก็สวยครับแต่ก็สวยแต่ก็เหมาะเหมาะเหมาะดีก็ balance ดี balance ดี
ครับครับ ครับ ครับแต่ก็ต้องเชื่อเขาครับเขาเชื่อเขาครับเขามีสไตล์มากกว่าผม
ก็เดี๋ยวเปิดไฟดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวเปิดไฟโชว์กันอ่า
นะครับเดี๋ยวให้ช่างชาตรีไปเปิดให้ดูก็ได้
นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยน
ครับก็ได้อารมณ์ได้อารมณ์หลายอย่างครับมีความสุข
ช่วยเหลือแก้ไขนะครับ เออ
<laughs> คนอยู่ก็มีความสุขที่ได้เลือกครับ
ช่างม่อนพาไปดูงานห้องน้ำหน่อยครับ
โอเคครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวมาชมห้องน้ำห้องน้ำแขกนะครับชั้นสาม
อืม
ที่ทำตามแบบก็จะเป็น
อันนี้ติดสุขภัณฑ์แล้วอ่าเชิญเลยเข้าไปเลย
อันนี้ติดสุขภัณฑ์เรียบร้อย มี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับติดสุขภัณฑ์ชักโครกเรียบร้อย ดู
นี่ไฮไลท์เนี่ยชอบไฟหลุมครับอันนี้เกินความตั้งใจนะครับเพราะว่าเป็นการเซตไฟหลุมให้มีไฟเรียบลงมาเนี่ยเสมอเลยเป็นงานบิ้วนะครับชอบมากอันนี้ประทับใจมากเลยครับเบิ้ลผนังขึ้นมาแล้วก็ทำไฟหลุม
ไฟนี้โดนน้ำได้นะครับ
ฮะไฟโดนน้ำได้เลยเหรอ
โดนน้ำได้ครับไม่ไม่
เห็นไหมเรียบเสมอนี่คอนเซปต์เราคือเรียบเสมอ
ไม่ช็อตครับ ไม่ช็อตไม่ช็อต
ครับงานเนี้ยมากตั้งแต่คลิปที่แล้วไปดู ห้องน้ำต่อ
ห้องน้ำ master ก็คือเราติดกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับติดอ่างจากุซี่อ่างอาบน้ำแล้วก็ติดก๊อกแล้วทีนี้ไอ้ส่วนที่เหลือที่เราเตรียมไว้นี่คืออ่ามันจะเป็นชั้นแกรนิตนะครับเราก็ทำแบบไว้เดี๋ยวก็ส่งให้เขาตัดมาตามนี้เจียขอบให้มันดูสวยงามแล้วก็เอามาวางแต่ส่วนในหลุมนี่ก็จะมีไฟนะครับมีไฟทั้งหมดนี่ก็เป็นไฟนะครับไฟก็จะมีในหลืบในหลุม
อืม
นะครับไฟแล้วก็จะมี ไฟไฟตัวนี้จะเป็น daylight
ไฟตรงนี้เป็นไงอธิบายหน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็นไฟซ่อนอยู่ใต้กระจกนะครับ ข้างบนก็จะมีไฟอันนี้ก็จะมีหลืบไฟแล้วก็จะเอากระจกแผ่นใหญ่มาปิด
มันก็จะดูนอนดูดูดูนูนออกมามีเงาอยู่ใต้กระจกมีเงาอยู่หลังกระจกเพราะตัวนี้ทำให้นูนแล้วก็มีไฟขึ้นมานะครับ
ดูใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่อันนี้ก็จะเป็นบันไดบันไดขึ้นเข้าไปในอ่างนะครับเดินขึ้นอ่าง
การระบายความร้อนของอ่างเป็นยังไงช่างม่อนดีไซน์ไว้ยังไง
อ่าก็คือมันจะมีที่เขากำหนดมาเขาจะมีให้เป็นเกล็ดระบายอากาศซ้ายขวานะครับเพื่อให้ระบายอากาศมันจะมีมอเตอร์
อ่าไปดูหน่อยครับ
ข้างในมอเตอร์มอเตอร์ไฟ
ตากล้องลงไปดูข้างล่างครับนี่
มอเตอร์ทำน้ำวนนะครับเขาบอกว่ามันมีความร้อนมากเขาก็กำหนดให้มี
ครับ ลมเข้าลมออก
ลมเข้าลมออกระบายออกครับ
ก็เลยต้องมีประตูสองทาง
ใช่ช่างเขาบอกว่าน้ำขึ้นได้วันไหนก็เดี๋ยวเขาจะมาเปิดลองระบบให้
ครับผม
อ่าดูแลดีดีมาก
ครับตอนนี้เหลือแค่งานอลูมิเนียมเข้านะครับ
ใช่ครับใช่
อ่ะมาห้องนี้นะครับห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวเดี๋ยวจะมีการบิ้วทั้งห้องเลยนะสายไฟเลยยงระยางนี้นะครับทำยังไงครับทำไมมันมีไม้ติดขอบอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้เป็นฝ้าหลุมนะครับฝ้าหลืบแล้วฝ้าหลุมโค้งทำให้มันหรูใช่
อ้าวไอ้ร่องนี้ล่ะร่องนี้ยากไหม
ไอ้ร่องนี้คือร่อง ไฟตลับนะครับเราต้องลองฝ้าเป็นสอง step นะครับถึงจะรองรับไอ้ร่องตัวนี้ได้ร่องตัวนี้มันจะหนาอยู่ประมาณสี่เซนถ้าเรามีตัวขวางมันก็จะยัดเข้าไปไม่ได้ต้องทำเป็นโครงแล้วก็ให้มันยึดน็อตยึดอะไรได้ให้มันแข็งแรงครับ
ก็ต้องวัดไฟตลับเป็นยังไงรูปทรงเป็นยังไง
ใช่ถ้าเราเป็นฝ้าธรรมดาเราปาดขาดปุ๊บมันก็จะไม่แข็งแรงเลย
ไม่แข็งแรงเราก็เลยต้องทำโครงพิเศษ
ใช่ อันนี้ก็ต้องเตรียมไว้ก่อนต้องเสริมตัวรองรับมัน
ครับห้องถัดไปครับมาตามมาอันนี้เป็นห้องซักรีดรีดผ้าซักผ้านี่เครื่องซักผ้าอยู่ฝั่งนี้นะครับห้องรีดผ้าอยู่ตรงนี้นะครับรอบๆรีดผ้าก็เตรียมของไว้หมดแล้วเป็นพวกชั้นวางของรีดผ้าส่วนข้างนอกนี่สวยงามมากเป็นที่ตากผ้าครับคือความไม่สวยงามของบ้านเนี่ยจะเอามาไว้ข้างบนครับเพราะว่าปกติเราจะตากผ้าข้างล่างบ้านเนาะแต่คราวนี้มันจะมีชั้นในไอ้นู่นไอ้นี่ทำให้มันดูไม่สวยงามเราเลยเอามาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ทำหลังคาให้มันใสให้แสงมันเข้าได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่โดนแดดลำไรนะครับแล้วก็ได้ลมจากธรรมชาติเพราะอยู่ชั้นสามแล้วก็จะทำให้ตรงนี้เป็นจุดปิดของบ้านนะครับเดี๋ยวจะมีตัวบังสายตาอีกนะครับช่วยให้ความไม่สวยของบ้านเนี่ยจบอยู่จุดตรงนี้แล้วก็แม่บ้านก็จะไม่วุ่นวายกับคนข้างล่างสมมุติเรามีแขกแล้วเขาต้องทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าก็จะทำงานไม่สะดวกเราเลยเอาพวกงานแม่บ้านมาไว้ข้างบนชั้นสามหมดเลยนะครับขอบคุณครับอ่ะระบบไฟในบ้านครับสังเกตว่ามีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่เต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะแอร์นะครับทุกห้องติดแอร์หมดจึงใช้ไฟเยอะมากๆแล้วเราก็เลยเลือกระบบไฟเองนะครับก็เลยเอาไฟเข้ามากลัวตกกลัวรั่วเราก็เลยติดตั้งหม้อแปลงเองนะครับการเลือกลงหม้อแปลงก็มีให้เลือกสองแบบคือลงครึ่งนึงแล้วแบ่งหม้อแปลงให้การไฟฟ้าไปดูแลรักษาแล้วก็ให้การไฟฟ้าใช้หม้อแปลงร่วมกับสองคือรับผิดชอบเอง
ครับ ครับ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ติดตั้งหม้อแปลงเองแล้วก็ใช้ไฟของเราคนเดียวแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาเองเราก็เลือกวิธีที่สองดูแลรักษาหม้อแปลงเองแล้วใช้ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่างม่อนก็แนะนำเราบอกว่าอย่าตั้งเสาไฟไว้หน้าบ้านให้เอาเสาไฟถ้าขยับได้เลื่อนออกไปนอกตัวบ้านไกลหน่อยบ้านเราจะได้สวยช่างชาตรีอธิบายตู้ control ไฟหน่อยเชิญพาดูหน่อยว่าติดตั้งอะไรยังไง
ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตู้ เอ็น ดี บี ที่เราติดตั้งภายภายในบ้านนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ main นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ย่อย เบรกเกอร์ main นี้ขนาด สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ย่อยเป็น หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ แต่ละตัว ตัวก็จะมีควบคุมไฟแสงสว่างในบ้าน แล้วก็แอร์ แล้วก็ไฟสำหรับชาร์จรถไฟฟ้า
แล้วก็ซอยย่อไปแต่ละชั้น
ครับ ก็จะแยกชั้น
อ่า
หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม นะครับ ควบคุมแต่ระบบไฟแต่ละชั้น
ตู้ control ชั้นหนึ่งชั้นสอง
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ย่อยนะครับ ที่ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละชั้นนะครับ มันก็จะมีตารางบอกอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราทำรองรับไว้สำหรับ ไฟ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะครับ ที่จะติดตั้งภายในอนาคตนะครับ ก็คือจะมี ตัวกล่องนี้ที่เป็นท่อทางเดินเข้ามาของสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้จะเป็นตู้คุมไฟของชั้นสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่งส่วนเราจะแยกกันเพราะว่ามันจะมีเบรกเกอร์ย่อยเหมือนเหมือนเลขที่หนึ่งหมายแสงสว่างทางเดินหน้าลิฟต์แบบนี้ ถ้าสมมติแสงสว่างชำรุดเสียหายเราก็เอาเบรกเกอร์ที่ทิปลงเลยแล้วก็ขึ้นไปซ่อมได้เลย มันก็จะปลอดภัย เราก็จะมีตารางไว้เรียบร้อย
ก็
ผมก็จะปริ้นตารางมาให้ เราไม่ต้องมาเดามาปิดทุกอันแบบนี้ครับ
ครับตู้หนึ่งคือหนึ่งชั้นนะครับตู้ชั้นสามจะอยู่ชั้นสามนะครับ
ใช่
หลังจากเพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์วันนี้ช่างม่อนก็ปล่อยของเต็มที่พาไปดูงานรายละเอียดต่างๆนะครับฝากติดตามนะครับพวกเราด้วยนะครับเราจะมีคลิปดีๆตลอดไปนะครับจนกระทั่งบ้านเสร็จเลยนะครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่ YouTube นะครับบ้านในฝันนะครับแล้วส่วนอยากรู้จักช่างม่อนมากขึ้นกว่านี้อยากรู้งานช่างม่อนมากขึ้นกว่านี้ไปดูที่ Facebook ของช่างม่อนได้ให้ไปดูที่ไหนครับช่างม่อนครับ
อ๋อเดี๋ยวติดตามใน Facebook ม่อนโฮมเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูไปชมที่นู่นก็ได้
ครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูจนจบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ